สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพา ไป ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน tiktok นะครับที่กำลังฮิตฮิตกันเนี่ยบางคนอยากจะดาวน์โหลดทำยังไง เข้าไปที่ Play Store นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือแหล่งที่เราใช้ โหลดแอปนั่นเอง ให้เราพิมพ์คำว่า tiktok นะครับ นี่ tiktok ภาษาไทยก็ได้ นะครับ โอ้โห ขึ้นมา สองอัน คืออะไร <laughs> ผมก็ไม่เคยโหลดเหมือนกันนะครับ น่าจะอันนี้นะครับ เพราะมีหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไปดูได้เลย เห็นไหมครับ พอเข้ามาปุ๊บเรากดดาวน์โหลดได้เลยครับ พูดตามจริงนะครับ ผมไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ก็เอาแบบด้นสดกับคุณผู้ชมเลยทีเดียว รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนดีกว่า ครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรากดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมาที่ เอาอันนี้หน้าจอ เข้าเร็วจริงๆ อ่ะ เรามาที่หน้าจอดีกว่า จะได้เห็นไอคอนนะครับ tiktok นะครับ เข้าปุ๊บ พอเข้ามานะครับ เขาก็จะมีให้ดูนะครับ ดูเยอะแยะมากมายเลย ติดตาม ติดตามช่องไหนก็ได้นะครับ อย่าง เราจะค้นหา แนวแบบตลกตลกนะครับ ดูคลายเครียดกันไป
ถอยห่างไปนิด อีกนิดนานและห่างอีกสักนิด อีกนิดนานและถอยห่าง
แล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ
พี่เมื่อกี้แม่โทรมาบอกว่าพ่อไม่สบายอีกแล้ว พวกเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยงั้นเรารีบไปกันเลยไปไป
เดี๋ยวคุณพี่สองคนตอนนี้ยุ่งกันมากเลยเราไม่มีเวลา
เห็นไหมครับ
ไหนลองดูซิ
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโซเชียลที่เป็นวิดีโอล้วนๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูเพื่อคลายเครียดนะฮะหรือว่าเราจะถ่ายทำแล้วก็ลงของเราเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากไม่ยาก ทีนี้จริง น่าจะล็อกอินได้เห็นไหมครับ สมัครสมาชิก อ่า ถ้าเราจะมีบัญชีของตัวเองนะครับ เรากดที่เมนูขวาล่างนะครับ สมัครสมาชิก สมัครด้วยอะไรครับ แนะนำ Google เลยครับ ก็จะผูกกับ Gmail ของเรานั่นเอง เราก็สามารถที่จะติดตามผู้อื่นได้นะครับ รวมถึงคอมเมนต์ได้ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับเว้นวรรคได้ไหม เว้นวรรคไม่ได้ โอเค เว้นวรรคไม่ได้ก็เอาเลยนะครับ
รักผิด
นี่เราสามารถ
เวลาถ้าแฟนมึงตาย
ที่จะติดตามแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ